สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้จะลองมาเติมน้ำมันนะครับ หลังจากที่ผมได้ติดตั้ง กรอง flex ไปแล้ว นะครับว่า เติมแบบตัดถังและกดอีกนิดนึง มันจะได้น้ำมันเท่าไหร่ อันนี้คือยังแบบไม่เขย่าถังนะเอาแบบไม่เขย่าถังนะครับ ว่าจะได้ อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมก็จะ ดูตามเลขกิโลนะครับตามเลขกิโลเอาแบบตัดก่อนแล้วก็หลังจากนั้นคือเขย่าถังนะครับเขย่าถัง ให้เต็มเปี้ยเลยนะครับก็ตีไว้ประมาณสัก25 ลิตร26 ลิตรนะครับ จากนี่ไปจนถึง เต็มถังนะครับ ประมาณนี้ โดยปั๊ม PT ที่เดิมนะครับก็คือปั๊ม PT เทียนทะเล ผมตอนแรกว่าจะเติมอยู่สแกงามไม่เติมครับมัน คือเดี๋ยวสักพักหนึ่งรถมันก็เข้าเดี๋ยวสักพักหนึ่งรถมันก็เข้าตรงนี้มันจะเป็นโล่งๆและมันเหมาะกับการที่เราจะ ได้เติมน้ำมันแบบเต็มที่นะครับ ได้เติมน้ำมันแบบเต็มที่ ช่วงนี้ฝนตกน้ำท่วมครับน้ำไม่ระบาย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ใกล้ๆกับทะเลเนาะนี่ตรงนี้ใครจะมาทานข้าวนะครับ แถวแถวเทียนทะเลพระราม2นี่โอ้โหร้านอาหารเพียบครับมีแต่ร้านอาหารทะเล มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเติมน้ำมันดูนะครับว่าหลังจากที่ วิ่งไปแล้วนะครับอันนี้ก็ตีไว้ประมาณสัก25นะครับ เราจะทำคลิปแบบต่อเนื่องนะครับ รอรถ ไปก่อนนะครับ ไม่ได้ยูเทิร์น700 เมตรเหมือนพี่มูหยองนะไม่ใช่นะ อันนี้คือจะทดลองนะครับ รีวิวรอบนี้นี่ผมบอกเลยว่า เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากกับการใช้กรอง flex รู้อย่างนี้ซื้อตั้งนานแล้วครับไม่ซื้อหรอกไอ้กรองธรรมดา300กว่าบาทเสียความรู้สึกมาก นะครับกรอง flex นี่ผมว่ามันดีกว่าและคันเร่งมันเบากว่า ใส่เกียร์นี่ smooth เลยครับบอกเลยใครที่คิดจะซื้อกรองใหม่นะ ที่แบบว่าเอาค่า flow rate ที่มัน สูงกว่า กรองเดิมติดรถยนต์นะครับ แนะนำกรอง flex เลย นะครับแนะนำกรอง flex ใช้ดีครับบอกเลย เราเป็นคนใช้เองประสบการณ์ตรงนะครับ เราไม่พูดเยอะครับ34 บาท34 บาทก็ประมาณเอ้ย34ก็ตีไป35ป่ะ25 ลิตรก็ประมาณ เกือบประมาณ800ครับตีไป800วันนี้ต้องเติมน้ำมันให้เต็มถัง นะครับ800 นะครับ เดี๋ยวจะเติมแบบตัดถังนะครับ เติมแบบตัดถัง ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ เอาเต็มถังครับผม แบบอัดเลยนะ 265 000 นะจ๊ะ ดูนะครับว่าจะได้เท่าไหร่ โอ้ย วันนี้เหนื่อยเนาะ เติมน้ำมันทีแทบอ้วก โอ้ย เนี่ย แต่ก่อน 98 ลิตรเนี่ย เต็มถังแล้วตอนนี้ ได้ประมาณ 600-700 แค่นั้นแหละ อ่ะ โอเค อยากรู้ว่า โอ้โห ดูก่อนดิ อ่ะ ก็โอเค อยากรู้ว่ามันอะไรยังไง อ่ะ อัดถังเลยครับ นี่คนไม่ค่อยมีแล้วเนาะ มาเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
เรื่อยๆ ที่เติมลมบริการแล้วเนาะ
ก็เขาตั้งให้แล้ว ตั้ง
แล้วรถมาตอนที่จังหวะ ส่วนใหญ่เขาก็เติมกันตอนเลิกงานกัน จะค้างหัวจ่ายไว้ก่อนไหมหรือยังไง แล้วก็เติมคันอื่นกัน เพราะยังไงมันก็ไม่ เดี๋ยวค้างหัวจ่ายไว้ในรถก่อนก็ได้ แล้วไปเติมคันอื่นก่อน ง่ายเนาะ กดง่าย บางหัวนี่ปัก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  พนักงาน ลงไปสตาร์ทรถรอนานแล้ว โอ้ ไม่เต็มง่ายหรอกมั้ง น่าจะเกือบ 30 ลิตร โอ้โห เติมน้ำมันทีนี่อ้วกเลย เติมน้ำมันทีนี่อ้วกเลย
ไม่ได้
เดี๋ยวเราสองคนนะ
มันติดจับกันของมันไปแล้ว
โอ้ เหนื่อยจริงๆ เหนื่อยมาก เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้โห
เก้า
เห็นแล้วเหนื่อย <laughs> เห็นแล้วเหนื่อย อีก 5 บาท
เอาลง 1,050 นะคะ
ลองดูว่าได้ปะ
50แล้วกัน หรือจะให้จบที่ 30 ลิตร
ลองดูว่าวันไหนมันได้ก่อนก็อันนั้น <laughs> ไหนมันได้ก่อนแล้วอันนั้น ได้ปะ เอาให้เต็มรถ มันได้อยู่ คิดว่าน่าจะถึง 100 อยู่ นานได้ 100 อยู่ โอ้ เอา 6 เลย ใน 57 ใช่ไหม
ค่ะ
โอ้โห โอ้โห ได้ปะวะ 60 เลย ได้ปะ เดี๋ยวนะ แป๊บนึง มันจะได้แบบบาทเป๊ะเปล่า เมื่อกี้เราก็ลืมกดบาทใช่ไหม นะครับ ก็เมื่อกี้นะครับ เติมแบบตัดถังนะครับ เติมแบบตัดถังนะได้ 804.4 นะครับ อันนี้คือแบบตัดถังรอบที่ 1 นะครับ ก็วิ่งในระยะทาง 365.2 นะครับ หารด้วย 365.2 นะครับ ได้เท่ากับกิโลเมตรละ 2 บาทกว่านะครับ แต่ 804.4 หารด้วย 34 บาทกับอีก 99 สตางค์ ก็อยู่ประมาณ 22 ลิตรนะครับ เอา 22.989 22.989 นะครับ เอา 3.52 หารด้วย 22.989 นะครับ ก็ได้ 15.88 ถือว่าประหยัดน้ำมันขึ้นกว่าเดิม อันนี้คือแบบตัดถังนะครับ แบบตัดถัง แต่อันนี้ผมอัดเต็มถังก็อยู่ที่ 1,000 กับอีก 1061.2 นะครับ เมื่อกี้จ่ายไปอย่างนี้จริงๆ นะครับ แต่ถ้าเรามาหารอย่างนี้นะครับ หารด้วย 34.99 30.328 อันนี้คือไม่สามารถคำนวณอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงได้นะครับ เพราะฉะนั้นเลยไม่อยากให้ทุกท่านได้แคลงคาใจนะ อยากจะบอกว่ากรอง flex นั้นประหยัดจริงๆ ครับ ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นจริงๆ นะครับ แต่ก่อนผมทำได้แค่ 13-14 กิโลเมตรต่อลิตรด้วยซ้ำนะครับ อ่ะ เรามาดูหน้าทริปกันบ้าง หน้าทริปได้ 15.5 ครับ เมื่อกี้คำนวณได้ 15.88 ถือว่าประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้น ใครที่ใช้กรอง flex อยู่นะครับ แนะนำซื้อเลยครับซื้อเลยจริงๆอันนี้คือรถผมมัน หลายปีแล้วนะครับผมรู้อย่างนี้ซื้อตั้งนานแล้วครับประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้น มีกำลังเพิ่มขึ้นนะครับอัตราแรงม้าเพิ่มขึ้นใครที่จะใช้กรอง flex ใช้เลยนะครับ มาทดสอบให้เห็นกันจ่าๆนะครับ ตอนแรกผมเติมน้ำมันไป 2,000 ตอนนี้ก็คือตอนนั้นเติมน้ำมันให้ 2,000 ก็คือไม่ได้เขย่าถังนะครับตัดถังอย่างเดียวแล้วก็ เติมมาอีกนิดนึง ถือว่าประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับจากเดิมที่เคยแล้วคันนี้เคยได้นะ 14.9 14.7 14.6 15.5 15.4 ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้น400 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมง400 กว่าเฮ้ย มันประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้น เดี๋ยวนะครับขอกดทิปนะครับกด00กัน ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นเว้ย ว่ะ รู้งี้ผมใช้ตั้งนานแล้ว เฮ้ยใครใช้รีบใช้เลยนะ พูดจริงๆประหยัดน้ำมันมาก นะครับเฮ้ยประหยัดน้ำมันจริงๆ อัตราเร่งก็ดีด้วย0 ถึง 100นี่มาไวปื๊ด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 เลย นะครับทั้งที่ผมเนี่ยไม่ได้ใช้ความเร็วแบบนี้เลยนะใช้ความเร็วเกิน120กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยนะ มี100 120 110ไปวิ่งสลาล่อม <laughs> ในแถวนั้นด้วยบอก ไปผิดทางครับไปเข้าแก่งกระจานแต่ทีนี้เข้าผิดทาง ก็เลยได้ไปสลาล่อม <laughs> ไป แรลลี่ ไปทางแรลลี่โอ้โหตาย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  นะครับใครที่ใช้กรอง flex ใช้นะครับอันนี้แนะนำนะรีวิวให้เห็นจ่าๆนะครับ ทั้งเติมน้ำมันให้ดูด้วยนะครับถังน้ำมันแบบตัดถังนะครับ น้ำมันแบบตัดถังเลยนะครับผมยึดที่84กว่านะครับ ตัวเลขมันก็ยังไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะ อาจจะเพิ่มไป88กว่าๆด้วยเพราะว่าวันนั้นมันตัดถังที่ประมาณ 1,900 กับอีก82 บาท ผมบวกเพิ่มให้อีก11 บาทก็ได้ นะครับบวกเพิ่มให้อีก11 บาทก็ยังประหยัดอยู่ดีก็ประมาณ 0.7 15.6 15.85 15.84 ซึ่งมันได้เอ้ย มันดีขึ้นอ่ะ คือพูดตรงๆเฮ้ยมันดีขึ้นอ่ะ ดีกว่ากองเดิมเราอีก กองเดิมนะครับ ผมได้อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ ดีด้วยแบบ ใครจะติดก็ติด อันนี้คือ รีวิวให้เห็นจ่าๆนะครับผมไม่ได้ค่าโฆษณาจาก flex นะ ผมซื้อมาแล้วก็รีวิวให้ทุกท่านได้ดูใครที่จะเปลี่ยนกรองอ่ะ flex โอเค แต่ถ้าเป็นกรองถูกๆ300ไม่แนะนำนะครับ อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง ไม่ค่อยดีแล้ว ยังทำให้เราเปลืองน้ำมันอีก นะครับใช้ครั้งนั้นผมโยนทิ้งเลยนะ ของเดิมติดรถนะครับ standard ที่เคยได้ วิ่งความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมี 104 106 107 บ้าง แต่ส่วนใหญ่ทริปนี้ผมไปประมาณ 104 เพราะว่าถนนไม่มีให้วิ่งครับ ได้ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงผมว่า เออ ดีขึ้นครับ ใครที่จะ เนี่ยครับ เนี่ยดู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  กดคันเร่งได้นะครับ กดคันเร่งแล้วมันมาเลยครับ ขึ้นไวด้วยนะครับ เสียงฟีดฟีดฟีดเทอร์โบไม่ได้ยินนะ ไม่ค่อยได้ยินนะ เดี๋ยวจะลองแบบ อันนี้อยู่เปิดกระจกนะครับ ยังไม่ถึงรอบเทอร์โบนะครับ มันไม่ได้ยิน เฮ้ย ใครใช้กรอง flex โอเคนะ ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้น มันได้ยินครับ แต่แบบได้ยินแบบ นะครับ โอเคนะครับ รีวิวจบแบบสมบูรณ์แบบนะครับสำหรับใครที่จะใช้กรอง flex นะครับ แนะนำแนะนำอันนี้คือแนะนำจริง ๆนะครับ ผมไม่มีข้อโฆษณานะครับ ผมก็อยากให้ทุกท่านได้สิ่งที่ดีที่สุดนะครับ โดยการทดลองของผมเองนะครับ ทดลองของผมเองแล้วผมขับรถเองนะครับ แล้วก็วิ่งระยะทางไกลนะครับ ทั้งที่ลงทั้งแรลลี่ลงทั้งอะไรต่างๆนะครับ ก็ได้อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่เป็นที่น่าพอใจ ควรจะเปลี่ยนตั้งนานแล้วไหม <laughs> ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง tasoundrevo เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ